สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับครูพัดศรีอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูพัดศรีก็มีนิทานมาฝากค่ะ วันนี้จะมีนิทานคำกลอนเรื่อง อ๊ออ๋อก็ดีค่ะ เรามาฟังนิทานกับครูพัดศรีเลยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ นิทานคำกลอนเรื่อง อ๊ออ๋อก็ดี ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปองสองพี่น้อง นั่งใต้ต้นไม้ น้องเนงน้องเนงน้องแกละตุ๊บปอง นั่งแทะ ข้าวโพดฝักใหญ่ แทะแทะเคี้ยวเคี้ยวตุ้ยตุ้ย ไม่พูดไม่คุย แทะไปเคี้ยวไป แทะทีละแถวละแถวอ้าอายตายแล้ว มดไตมดไต หยุดแทะข้าวโพดทันที เงื้อมือจะตีทันทีทันใด ตุ๊กติ๊กรีบจับมือน้องอาอาตุ๊บปองจะทำอะไร ติดติดคิดดูดีๆตอนถูกเพื่อนตีเจ็บไหมเจ็บไหม มดน้อยตัวจิ๊ดนิดนี้ถ้าต้องถูกตี เห็นทีไม่ไหว ตุ๊บปองใครคลองท่วนถี่อ้ออ๋อก็ดีไม่ตีก็ได้ ใช้ปาก เป่าพิ้วพิ้วพิ้ว มดตัวน้อยปลิววิววิวลอยไป ตุ๊กติ๊กจูงมือตุ๊บปองเดินแบบม้าย่อง รอบรอบต้นไม้ นกน้อยร่วงพลอยจากรังต้นไม้สูงจัง ทำไงทำไง สัตว์น้อยเราต้องดูแล อย่าไปรังแก รู้ไหม รู้ไหม แต่สัตว์มีพิษน่ากลัว ต้องระวังตัว ห่างไว้ ห่างไว้ แม่เข้าครัวทำอาหาร พ่อกวาดลานบ้าน กวาดไป กวาดไป ตุ๊กติ๊กคลุกข้าวให้แมว มีเมียวเมียวแมวแมว ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ตุ๊บปองโมะโมะเรียกหมามากินข้าวมะ หมาน้อย กินใหญ่ พ่อแม่ลูกลูกจิจ๊ะ รักนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บจากใจ เป็นไงคะนิทานเรื่องอ้ออ๋อก็ดีสนุกไหมคะ ถ้าสนุกก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับครูพัดศรีนะคะ สำหรับวันนี้เจอกันเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ